ส่งเสริมภาวะโภชนาการในผู้สูงอายุ 1. แบบประเมินภาวะโภชนาการ 2. นิยามศัพท์ภาวะทุพโภชนาการ 3. การป้องกันภาวะทุพโภชนาการ 4. การส่งเสริมภาวะทุพโภชนาการ แบบประเมินภาวะโภชนาการ จะช่วยคัดกรองภาวะโภชนาการเบื้องต้นในผู้สูงอายุ โดยจะให้ผู้สูงอายุทำแบบประเมินตอบคำถามคัดกรอง โดยในส่วนที่ 1 คะแนนการคัดกรองเบื้องต้นเต็ม 14 คะแนน ถ้าหากมากกว่าหรือเท่ากับ 12 คะแนน ถือว่าอยู่ในภาวะโภชนาการปกติ ไม่ต้องตอบแบบประเมินภาวะทุพโภชนาการต่อ แต่ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 11 คะแนน ผู้สูงอายุจะอยู่ในภาวะมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะทุพโภชนาการ ให้ทำแบบประเมินภาวะโภชนาการส่วนที่ 2 ต่อ ส่วนที่ 2 การประเมินภาวะโภชนาการ โดยจะให้ผู้สูงอายุตอบคำถามการประเมินภาวะทุพโภชนาการ ในส่วนที่ 2 คะแนนการประเมินภาวะทุพโภชนาการเต็ม 16 คะแนน เมื่อทำแบบทดสอบแล้ว ให้นำคะแนนที่ได้จากทั้งสองส่วนมารวมกัน แล้วจะทราบว่าภาวะโภชนาการของผู้สูงอายุขณะนี้ คือรวมคะแนนการประเมินภาวะโภชนาการทั้งหมด จะได้คะแนนเต็ม 30 คะแนน ซึ่งคะแนน 24 ถึง 30 คะแนน ถือว่ามีภาวะโภชนาการปกติ 17 ถึง 23.5 คะแนน มีความเสี่ยงต่อภาวะทุพโภชนาการ และหากคะแนนน้อยกว่า 17 คะแนน มีภาวะทุพโภชนาการหรือภาวะขาดสารอาหาร นิยามศัพท์ ภาวะทุพโภชนาการ หมายถึงสภาวะของร่างกายที่เกิดจากการได้รับอาหารที่ไม่ครบถ้วนหรือปริมาณที่ไม่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย หรืออาจเกิดจากที่ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนพอเหมาะ แต่ร่างกายไม่สามารถใช้สารอาหารนั้นได้ จึงทำให้เกิดภาวะผิดปกติขึ้น เราสามารถป้องกันภาวะทุพโภชนาการได้อย่างไร 1. ประเมินภาวะโภชนาการโดยใช้แบบประเมินต่างๆ เช่น MNA 2. ดูแลสุขภาพปากและฟันเพื่อกระตุ้นความอยากอาหาร โดยแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง 3. รับประทานอาหารครบ 3 มื้อ เน้นมื้อเช้าและมื้อกลางวัน หากรับประทานอาหารได้ไม่เพียงพอ ให้แบ่งรับประทานอาหารครั้งละน้อยๆ แต่บ่อยครั้ง 4. จัดอาหารให้มีสีสัน รสชาติหลากหลาย ควรหั่นอาหารเป็นชิ้นเล็ก ทำอาหารให้อ่อนนุ่มด้วยการต้มให้เปื่อย นึ่ง หรือลวก 5. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยแต่ละหมู่มีความหลากหลายและมีสัดส่วนปริมาณเหมาะสม 6. ดื่มนมวันละ 1-2 แก้ว เพื่อให้ได้รับแร่ธาตุแคลเซียม ป้องกันภาวะกระดูกพรุน ควรดื่มนมพร่องมันเนย หรือนมไขมันต่ำ 7. ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มชา กาแฟ 8. ลดอาหารประเภทน้ำตาล น้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมหวาน หรืออาหารที่มีไขมันสูง เมื่อเกิดภาวะทุพโภชนาการ ควรดูแลตัวเองอย่างไร 1. เพิ่มปริมาณอาหารและปรุงอาหารด้วยการต้ม นึ่ง ลวก โดยเลือกให้เหมาะสมและไม่ขัดกับโรคที่เป็น 2. รับประทานอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพสูง พลังงานสูง เช่น ปลา ไข่ และนม หลีกเลี่ยงอาหารหวาน อาหารมัน 3. เพิ่มมื้ออาหารโดยเพิ่มอาหารว่างหรือเลือกรับประทานอาหารทีละน้อย แต่บ่อยครั้ง 4. จัดอาหารตามที่ชอบและไม่ขัดต่อโรคที่เป็น 5. รับประทานอาหารเสริมระหว่างมื้อตามความเหมาะสม 6. ดูแลความสะอาดช่องปาก สุขอนามัยให้สะอาดอยู่เสมอ 7. ไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุเชิงลึกเกี่ยวกับการรับประทานอาหารและแก้ไขตามสาเหตุนั้น อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ